สวัสดีครับทุกคน วันนี้มา กาแฟยามเช้านอกพื้นที่ ใต้ต้นชะมวง ชะมวงที่เขาใช้ต้มหมูอ่ะหมูต้มชะมวงอ่ะ จังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีเขานิยมกินกัน อืม รสชาติดีมากวันนี้ พายงัด เฮ้ยพายอัลมอนด์ อืม มารีบกินรีบคุยเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา เวลาเร็วนี่แหละจะหมดก่อน คือมีเรื่องจะเล่าว่าเมื่อตอนตีห้าวันนี้ เช้ามืดเลย เดินทางไป ซื้อไปตลาดสดไปตลาดสดแม่แดง จะซื้อปลาทูสดมาหนึ่งโลโลละร้อย มันมีร้อยยี่สิบกับร้อย ตั้งใจจะมากินให้มันชนเดือนอืม แล้วก็ตั้งใจจะมาต้มยำทำต้มยำกินซดน้ำโล่งๆเออ กำลังจะต้ม นึกถึงคำโบราณที่กล่าวไว้ว่า น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย เอาตายแล้วคราวนี้จะต้ม ถ้ากลัวปลามันจะเป็นขึ้นมากลัวปลามันจะฟื้นแล้วจะทำยังไงจะกินกันยังไงล่ะคราวนี้มันก็กินไม่ได้ดิ ก็ปวดหัวเลยมีเรื่องปวดหัวแล้ววันนี้เครียดหนัก กาแฟมันแก้เครียดได้หรือเปล่าเนี่ย เครียดหนักเลยคราวนี้